วันนี้เราจะมาคืนความอ่อนเยาว์ให้กับน้องเกรซนะคะ
จะกลับไปอายุ 20 อีกครั้งนะคะ
ใช่ ด้วยเครื่อง Ulthera นะคะ ยกกระชับก็จบแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องเกรซนะคะ แล้วก็หมอนกค่ะ แพทย์ประจำ Charm Clinic ค่ะ
จริงๆนักแสดงจะใช้หน้าเปลืองกว่าแบบหลายๆอาชีพเพราะเราแสดงอารมณ์ทางสีหน้าตลอดเวลาพูดตลอดเวลาขยับปากตลอดเวลาคือใช้สีหน้าเยอะกว่าคนอื่นเขาค่ะเพราะฉะนั้นตรงที่ concern หนักๆเลยอ่ะเกว่าก็น่าจะเป็นส่วนนี้เพราะว่าเราจะยิ้มเราจะทำหน้านิ่งเราจะทำอะไรมันก็มีอันเนี้ยมากวนใจอยู่ดี
ลอง ก็จะมาดูแลด้วยเครื่อง Ulthera นะคะ เป็นการย้อนวัยค่ะ คืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิว แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแน่นขึ้น ยกกระชับก็จบแล้ว
ชิลมากค่ะ นอนดูแจ็คสันหวังไปแล้วก็ให้คุณหมอ ไถหน้าไป <laughs> ชิลค่ะ เป็นความเจ็บที่แบบว่าทนได้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้คุยกับคุณหมอคุณหมอบอกว่าคุณหมอแบบมีเทคนิคพิเศษที่แบบเป็น advance จริงๆ
อันนี้ทำ Ulthera ไปแล้วครึ่งหน้าด้านนี้นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าสวยขึ้นทันตาเห็นเลยนี่ร่องแก้มร่องน้ำหมากนะคะ เบาลงเลย แล้วก็ยิ้มยิ้มที่เป็นริ้วๆตรงบริเวณนี้ค่ะ ของน้องเกสข้างนี้จะดีขึ้นทันทีเลยค่ะ ข้างนี้นะคะริ้วๆยังมีอยู่น้องเกสยิ้มทีนึงนะคะ เห็นไหมคะ ข้างนี้ทำแล้วริ้วๆดีขึ้นเลย นะคะสาวๆนะคะ ที่ใครอยากจะมีปัญหาริ้วรอยเวลายิ้มนะคะ ก็มาดูแลด้วย Ulthera ได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่กังวลเรื่องความสวยความหล่อนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องริ้วรอยก็สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้ค่ะที่
Charm Clinic นั่นเองครับ อยู่ที่ตึกยูนิลิเวอร์นะครับ ตรงข้ามกับเซ็นทรัลพระราม 9นะครับ เดินทางง่ายสะดวกมากเลยนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถให้ เยอะครับ ว่างเยอะเลยครับ
ยังไงก็แวะมานะคะรับรองว่าถูกใจแล้วก็สวยหล่อกลับบ้านแน่นอนค่ะ
บ๊ายบาย